แล้ว เป็น เดี๋ยวเดี๋ยว อืมเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว สบายดี สบายดี ทดสอบบ่าวน้อยขึ้นไลฟ์ครั้งแรกเด้อ อืม นกน้อยต่างแดน ส่งให้ลิงจักจักรักจริงๆสบายดีขอบใจเด้อ บ่าวน้อยขึ้นไลฟ์ครั้งแรกเด้อ ถ้าอ่านคอมเมนต์บ่ถูกก็ขอโทษขออภัยเนาะ ตรงที่ สบายดีสบายดี สาวพิมพาบ้านนาสบายดีเจ้าสนะ สบายดี ขอบใจเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจป้าน้อยสาวรุ่งเนาะ แม่นบ่ เอาดีเด้อน้อง อืม อืม สาวพิมพาก็ว่าสวัสดีค่ะทุกบ้าน สบายดีสวัสดีเด้อ สาวรุ่งล่ะ
ตรงกลาง
ขอบใจเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะบ่าวน้อยสาวรุ่ง
กินข้าวแลง
ลิสาว่าสวัสดีค่ะ
กินข้าวแลง
สบายดี
กินข้าวแลงแถลงกันก็มาค่ะ
อืม ลิสาว่าดีใจที่มาขึ้นว่าซั่น <laughs> บ่าวน้อยก็พอได้ขึ้นจักเทื่อเด้อบ่าวน้อยก็ได้ บ่าวน้อยก็บ่เก่งปานใดเนาะผิดพลาด ตัวใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ ครับสบายดีเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเนาะบ่าวน้อยสาวรุ่ง หากมันเกิด Channel ก็ว่าสวัสดีครับ สวัสดีสบายดีอลิซา in Japan ก็ว่าน้องโอ๊ต หัวใจพลังบวกเนาะหนึ่งดวง บ่าวน้อยก็วางลิงก์บ่เป็นนะบ่าวน้อยบ่าวน้อยก็เฮ็ดบ่เป็นปานใดเนาะเรื่องนี้ ใครฮู้ก็บอกบ่าวน้อยเด้เนาะบ่าวน้อยก็เฮ็ดบ่เป็นเด้อตัวนี้ นกน้อยต่างแดนก็ลิงจักๆครับมัน ส่งมันตุ๊กตาหัวใจ Wi-Fi มาเนาะ นกน้อยว่าขึ้นไลฟ์ทุกวันเดี๋ยวก็เก่งเองค่ะสู้ๆซั่นเด้ บ่าวน้อยก็บ่ได้ขึ้นจักเทื่อนะบ่าวน้อยเฮ็ดบ่เป็น น้องโอ๊ต ฮักบ้านเกิดน้องโอ๊ต Channel อ่าผมลืมว่าซั่นน้องโอ๊ตว่าน้องโอ๊ตว่าผมลืม บ่าวน้อยขึ้นไลฟ์ครั้งแรกแล้วบ่าวน้อยก็บ่เก่งปานใดอ่านอ่านคอมเมนต์ก็บ่ค่อยเก่งปานใดเนาะ เอ่อบ่าวน้อยมีอีกเครื่องหนึ่งจะบอกบ่าวน้อยมีอีกเครื่องหนึ่งเข้าไป ในช่อง หมอบ้านนาพาม่วนสอนวิธีทำ แบบมือถือ ทำตามเลย ของ หมอบ้านนาพาม่วน เดี๋ยวบ่าวน้อยสิเข้าเบิ่งก่อนเนาะ หมอบ้านนาพาม่วน ฮัลโหล
โอเคอันนี้พี่เอาเครื่องไหนไลฟ์คนละเครื่องกันมา
คนละเครื่องคนละเครื่อง
พี่ปิดพี่ปิดไมค์ที่ไลฟ์สดก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะฝากพี่อลิสาด้วย
สบายดีสบายดี บ่าวน้อยขึ้นไลฟ์ครั้งแรกเด้อ อันที่สามมันก็จะเห็นเราในไลฟ์อยู่แล้ว ก็กดตัวเอง ขึ้นมาค่ะ บ่าวน้อยยังวางลิงก์บ่เป็นเนาะบ่าวบ่าวน้อยยังวางลิงก์บ่เป็นนะ บ่าวน้อยเรียนขึ้นไลฟ์ครั้งแรกเนาะ บ่าวน้อยยังบ่รู้เทื่อบ่าวน้อยลองทดสอบ ทดสอบขึ้นไลฟ์ครั้งแรกเนาะ น้องอลิสามาได้แล้วสุดยอดซะเนี่ยขอบใจเด้ออลิสา บ่าวน้อยก็บ่ทันได้ศึกษาบ่ได้ทันได้เรียนรู้หยังพอปานใด พอปูๆปลาๆแหล้วบ่าวน้อยก็ได้ อลิสา เห็นที่เป็นรูปคนสองคนไหมคะอลิสารูปคนสองคน รูปคนสองคน ตัวอลิสาตัวที่แรกนี่มีคนหนึ่งเนาะแล้วตัวที่ถัดไปบ่ แม่นตัวที่ถัดไปบ่อลิสา ขึ้นทุกวันเลยขึ้นเวลาไหน ส่งมาบอกได้ มากขึ้นด้วยทุกวันเลยค่ะ ถ้ากดตรงรูปคนสองคนแล้วก็จะเห็นวิธีวางลิงก์ค่ะ รูปคนสองคนตัวที่แรกเป็นคนหนึ่งบ่ แล้วตัวถัดไปบ่อลิสา แม่นตัวนั้นบ่ ตัวจะมีตัวที่แรกก็คือคนหนึ่งแล้วต่อไปก็จะมีสองคนแม่นตัวนั้นบ่ ลิ้มรสอาหารสวัสดีค่ะสู้ไปด้วยกันค่ะ ขอบใจเด้อสู้ไปด้วยกัน มาน้อยก็เป็นกำลังใจทุกบ้านแล้วเนาะ บ่าวน้อยขึ้นมาขอเป็นขอกำลังใจครั้งแรกเด้อ มันจะมีรูปกล้องแล้วก็รูป ปิดไมค์ มันมีรูปคนเดียวอลิสา มันจะมีรูปคนเดียวแล้วก็มี มีรูปรูปปิดไมค์แล้วก็ เม็ดไข่ปลา สามจุด มันจะมีรูปคนเดียวเลย บ่าวน้อยจะลองกด เป็นรูปคนเดียว บ่แม่นเนาะตัวนี้ ลิ้มรสอาหารว่าหลักกิโลถึงหรือยังยังอีกไกลเนาะยังอีกไกลอยู่ยังอีก ไกลอยู่ ก็บ่ไกลปานใดใกล้ครึ่งละหลักกิโล มันมีรูป คนเดียว มีรูปคนเดียวกับมีรูปสองคน ตัวที่เลี้ยงกันอยู่ข้างบนเนาะ ที่อลิสาเราบอก ในกลุ่มมีบ่าวน้อยไหม เดี๋ยวบ่าวน้อยลองกดเบิ่งเนาะบ่ฮู้ว่าถูกบ่ตัวนี้ อืม ลิ้มรสอาหารบอกสู้ๆถึงเส้นชัยก่อนเลยค่ะว่าซั่นเดะก็บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าสิถึงเส้นชัย <laughs> ก่อนบ่หรือว่า ลิ้มรสอาหารสิถึงเส้นชัยก่อนบ่าวน้อยก็บ่จักเนาะ เพราะบ่าวน้อยบ่ได้ไลฟ์จักเทื่อ เป็นครั้งแรกเลยที่บ่าวน้อยขึ้นไลฟ์สด ที่หนึ่งมันจะเป็นรูปไมค์ อันที่สองมันจะเป็นรูปกล้อง กดอันที่สาม ที่หนึ่ง หนึ่งสอง บ่าวน้อยกด อันที่สาม เป็นรูปของสองคนสองคนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวได้ แม่ตุ้มพาธรรมสวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดี บ่าวน้อยยังวางลิงก์บ่ได้เด้ออยากให้ขึ้น เวทีนำกันบ่าวน้อยยังวางลิงก์บ่ทันได้เทื่อ ขอบใจเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจ แม่ตุ้มพาทำว่าทักทายทุก ท่านนะครับ ลิสาว่าสวัสดีทุกท่านนะครับ บ่าวน้อยขึ้นไลฟ์ครั้งแรกผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะถ้าบ่าวน้อยอ่านผิดอ่านถูก
พ่อก็ยังเฮ็ดอันนี้คือเก่า
ตอนนี้บ่าวน้อยก็ขึ้น stream มันแรกนะครับ กำลังเรียกดูวิธีการวางลิงก์อยู่ บ่าวน้อยยังวางลิงก์บ่เป็นเนาะ ผู้ใดฮู้ก็บอกบ่าวน้อยเลยเด้อ อาสาฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ ด้วยนะคะว่าซั่น
ซื้อไหม
ยัง เอาขอบใจที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวน้อยสาวรุ่งเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวน้อย ศึกษาบ่าวน้อยจะ มาขึ้นไลฟ์ใหม่เด้อ บ่าวน้อยก็ยังวางลิงก์บ่ทันได้เทื่อเนาะ เอาขอบใจที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาให้กำลังใจบ่าวน้อยสาวรุ่งเนาะ
ไปละ